สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่ต้องมาดูกันนะครับว่าดวงดาวจะบอกอะไรกับตัวเราบ้างก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลขหกนะครับได้โคจรไปอยู่ในภพเรือนปุตตะเขาเรียกว่าตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาตำแหน่งที่ห้าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยกับในเรื่องของ สิ่งที่ดีกับชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภเพราะว่าเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งที่ถึงสัมพันธ์กับลัคนาโดยตรงเลยมันก็เลยทำให้ชาวพฤษภนั้นมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยแปลว่าเราจะมีความสุขความสมหวังความรื่นเริงมากขึ้นนะครับแต่ ฟังดีๆนะครับว่ามันมีความสุขมันมีความหวังก็จริงแต่ถ้าสนุกเกินควรนะครับหรือมีอะไรที่เหมือนกับว่าหลงละเลงเกินไปอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับคำว่าหลงละเลงเช่นอะไรเช่นสมมติว่าเราอาจจะไปเที่ยวมีอะไรมีความสุขมีอะไรดีเช่นสมมติบางคนไปผับไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์นะครับมันมีความสุขได้ดื่มกินได้สังสรรค์กับเพื่อนแต่มันก็อาจจะนำมาปัญหาบางสิ่งบางอย่างเข้ามาสำหรับตัวคุณได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับก็พูดง่ายๆมี limit เกินอ่ะอย่าให้มันเกินควรเนาะมี limit บ้างในเรื่องของการสนุกสนานความรื่นเริงมันต้องมี limit เนาะเพราะเราจะได้ไม่เกิดปัญหานะครับไม่เกิดในเรื่องของสิ่งที่มันจะ เบียนบ่อนหรือทำร้ายในเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองนะครับแต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าโอเคเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของดาวมฤตยูแล้วก็ดาว เกตุสุริยาตเนี่ยโคจรทับราศีพฤษภ ชาวพฤษภลัคนาพฤษภเนี่ยจะค่อนข้างดู sensitive แบบ ยกกำลังสองเลยนะครับแค่ดาวเกตก็ถือว่า sensitive แล้วอันนี้มีดาวมฤตยูเข้าร่วมจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีจิตสัมผัสลางสังหรณ์ที่แบบแม่นยำมากๆแล้วก็มีในเรื่องของสติความคิดต่างๆอาจจะดู alert <laughs> alert มากขึ้นนะครับกับในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากขึ้นมีอะไรเข้ามากระทบต่อในเรื่องของความรู้สึกของคุณคุณจะไม่คิดแค่หนึ่ง สอง สามคุณจะคิดจากหนึ่งไปสี่ไปเจ็ดไปสิบคือกระโดดข้าม step มันจะไม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมันจะไม่เรียงไปแบบนี้มันจะข้ามไปเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดาว สองดวงเนี้ยมันทำให้กระตุ้นในเรื่องของความรู้สึกของชาวพฤษภเนี่ยมีความแบบฟุ้งซ่านวิตกกังวลนะครับหรืออาจจะแบบคิดมากนะครับในเรื่องบางสิ่งบางอย่างอะไรแบบนี้เราก็ต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปหนักแน่นมั่นคงกับตัวเราเองให้มากนะครับอย่าพยายามไปคิดไปตัดสินใจไปทำอะไรโดยที่เราอาจจะคิดไปเองเนาะบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะคิดไปเองมันอาจจะไม่ได้เป็นในสิ่งที่เราคิดทั้งหมดก็ได้มันอาจจะจริงก็ได้หรือไม่จริงก็ได้แต่เราก็ต้อง save ตัวเองคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเราก็ต้องเชื่อตัวเองห้าสิบและก็ต้องเชื่อในเรื่องของสัญชาตญาณความจริงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะมันถึงจะ balance แล้วก็สมดุลที่สุดนะครับเพราะเราไม่รู้ไงว่าอะไรคือความจริงถ้าเราคิดเอาแต่ความรู้สึกของเราปะติดปะต่อเอาเองบางทีมันอาจจะดูจริงก็ได้แต่มันอาจจะไม่ใช่ความจริงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหวังว่าคงไม่งงกับกับสิ่งที่ผมพูดเนาะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินเนี่ยคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ได้โคจรมาเล็งกับชาวพฤษภเลยทีเดียวแปลว่าการเงินของตัวคุณเองเนี่ยนะครับถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยค่อนข้างดีแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเกตเนี่ยเขาเล็งมาที่ดาวการเงินแล้วก็ดาวมฤตยูเล็งอ่ะมันอาจจะทำให้การเงินของคุณนั้นโอเคดีนะครับหมุนสะพัดได้ค่อนข้างดีมากๆเลยมีการเงินตอนได้ได้แบบเป็นกอบเป็นกำได้แบบมากมายนะครับได้แบบเหมือนถล่มทลายแต่ตอนที่มันมีรายจ่ายเข้ามาก็ต้องระมัดระวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาดาวเกตเนี่ยสัมพันธ์กับดาวการเงินเนี่ยมันอาจจะทำให้การเงินของเราเนี่ยสะพัดได้แต่มันก็จะเกิดในเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับในเรื่องของการที่แบบ เข้ามาแล้วก็ออกไปนะครับมันอาจจะต้องหมุนไปเรื่อยๆเวลาตอนมีก็มีตอนมันหมดมันก็จะหมดแล้วมันก็จะมีเข้ามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับมันคือแบบ คือเหมือนกับว่าได้รายได้ดีแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่อะไรประมาณนี้แต่อย่างน้อยมันก็ดีคือหมุนเงินได้อย่างน้อยก็ไม่ติดขัดไม่ตึงมือไม่ขาดมือนะครับก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีอยู่เนาะก็พยายามบริหารจัดการในเรื่องการเงินก็ยังช่วยได้ในตรงนี้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การงานกันบ้างอิทธิพลการงานของชาวพฤษภคือราศีกุมเนาะของด้วยดาวราหูเลขแปดเนี่ยได้โคจรออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนแล้วนะครับไปอยู่ในภพเรือนลาภะทีเดียวอืมแปลว่าชาวพฤษภลัคนาพฤษภบอกเลยนะครับว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีความสำเร็จในเรื่องของสภาวะการงานค่อนข้างดีมากๆเลยนะแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของบุตรบริวารนิดนึงในช่วงนี้ต้องพยายามสอดส่องดูแลมากขึ้นนะครับเพราะเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหาหรือบริวารอาจจะทำอะไรไม่ ไม่โอเคกับเรา หรืออาจจะแบบเหมือนดื้อกับเรา มีปัญหาสร้างปัญหาให้เรา หรืออาจจะมีประเด็นมีอะไรกับเราได้ อันนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งต้องระมัดระวังในช่วงหนึ่ง แต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งชื่อเสียงการ งานต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จดี เพราะว่าดาวการงานไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยแปลว่าเราจะมีโชคมีลาภ มีในเรื่องของเสน่ห์เมตตาในสิ่งที่ดีนะครับ ประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะเราได้ดีก็มักจะมีคนอิจฉานะครับ มีคนไม่ชอบเรา อันนี้มันเป็นของคู่กันเนาะ เราก็ต้องพยายามที่จะต้องพยายามคิดหรือทำอะไรก็อย่าไปโฟกัสคนอื่น ให้เราทำในสิ่งที่เราทำ เราได้คือได้ของเรา มันไม่ไปเกี่ยวอะไรกับเขา เขาอยากพูดอยากทำอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะ แต่เราก็ต้องโปรเทคตัวเองด้วย เพราะบางครั้งมันมีเอฟเฟกต์ต่อตัวเราเอง เราก็ต้องพยายามคิดหรือทำอะไรเนี่ย ต้องพยายาม จัดการทุกอย่างให้มันดีแล้วทุกอย่างก็จะไปในทิศทางที่ดีเช่นกัน ประสบความสำเร็จได้นะครับ มีการยอมรับการสนับสนุนการส่งเสริมจากบุคคลอื่นๆที่ดีมากขึ้น ประกอบกับดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพเรือนสุภะ สุภะเนี่ยไปอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยนะครับ เป็นดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของอ่าการงานนะครับ อาจจะมีสิ่งที่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยกับการคิดการทำการบริหารการจัดการ แต่มันก็ต่อยอด มันก็พัฒนาได้ดี มันอาจจะมีความเครียดเข้ามาบ้างในเรื่องของสภาวะการงาน ความกดดันเล็กๆเข้ามาบ้างนะครับ ช่วงนี้มันก็อาจจะทำให้เราต้องพยายามแก้ไขสถานการณ์ แต่นะครับมันก็โอเคอยู่ มันก็ไปได้อยู่ มันก็ดีอยู่ ถ้าเราพยายามจัดการแก้ไขทุกอย่าง เพราะดาวสองดวงเนี้ยนะครับ มันเป็นดาวที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแล้วนะครับ ยังไงมันก็ไม่น่าจะแย่ไปกว่าตอนที่ดาว ราหูเนี่ยตกในเรือนวินาศนะครับ คือการงานเนี่ยไปตกในวินาศเนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยบอกเลยว่ามันสาหัสสุดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ดาวมันไปอยู่ในเรือนลาภะแล้ว ยังไงยังไงก็ต้องดีอยู่แล้วแหละ แต่แค่อย่าหลงละเลง อย่าไปแบบไว้ใจคนอื่นง่ายเกินไปนะครับ แล้วก็พยายามดูแลสอดส่องกับในเรื่องของบุตรบริวารให้มากหน่อย เพราะไม่งั้นอาจจะมีประเด็นมีปัญหาเข้ามาให้ต้องจัดการต้องแก้ไขบ้างนิดนึงเนาะ แต่ทุกอย่างยังถือว่ามีโอกาสเติบโต มีโอกาสพัฒนาและไปในนมทิศทางที่ค่อนข้างแบบ ดีแล้วก็ positive มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนิดหนึ่งเป็นวินาศกับดวงชะตาเนาะเป็นตำแหน่งราชาโชคแปลว่าชาวพฤษภเนี่ยใครที่ทำงานกับต่างถิ่นแดนไกลยังถือว่ามีโชคมีลาภดีมากๆเลยนะครับหรือทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ออนไลน์นะครับรับเข้าส่งออกถือว่าดีถือว่าปังถือว่าเด่นนะครับมีเสน่ห์เมตตาค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าทำงานต่างประเทศถ้าทำงานกับ หุ้นส่วน partner ต่างๆกับต่างถิ่นต่างแดนก็ประสบความสำเร็จดีนะครับถือว่าดีเลยนะเออประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดเราคิดเราทำอะไรที่ถ้าอยู่ประเทศไทยนะผลอาจจะดูต่างกับต่างประเทศนิดนึงนะครับมันอาจจะไม่ได้สวยหรูเนาะถ้าเราไม่ได้ทำออนไลน์เนาะอันนี้ก็ต้องพยายามจัดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขด้วยนะครับสำหรับใครที่ทำงานอยู่ที่ประเทศไทยเราไม่ได้ทำออนไลน์ด้วยเนี่ยนะครับทำเป็นออฟไลน์หน้าร้านเนี่ยอันนี้ต้องดูแลนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ายอดอาจจะตกได้อยู่พอสมควรนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นเป็นตำแหน่งลาภะเนี่ยมันไปตกในเรือนวินาศน่ะมันจะได้ดีในต่างถิ่นกับได้ดีในออนไลน์ซะมากกว่าอันนี้ก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงแล้วมันน่าจะดีขึ้นที่เรามาดูกันต่อในเรื่องของความสัมพันธ์และความรักกันบ้างความรักของชาวพฤษภคือราศีพิจิกของด้วยดาวอังคารเลขสามนะครับได้โคจรไปตกในเรือนอลิเนาะและเป็นตำแหน่งประด้วย ชาวพฤษภเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงประมาณ สิบห้าถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายนประมาณ สองถึงสาม วันแรกอ่ะมันอาจจะมีเอฟเฟกต์มีปัญหาให้ต้อง อึดอัดใจทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองคนรักในช่วงแรกอาจจะต้องปรับต้องเคลียร์กันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับแต่ก็อย่าใช้อารมณ์จนเกินไปเนาะพอดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรออกจากราศีพิจิกไปแล้วเนี่ยจะเหลือแค่ดาวคู่ของเราเนี่ยตกอยู่ในเรือนอลินะครับมันก็อาจจะยังมีประเด็นมีปัญหาให้ต้อง จัดการต้องแก้ไขต้องคลี่คลายเหมือนกันเนาะแต่มันจะค่อยๆแบบคืนสู่สภาพที่ดีขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภแล้วก็ลัคนาพฤษภอาจจะต้องค่อยๆประคับประคองมีปัญหาอะไรค่อยๆปรับค่อยๆแก้ค่อยๆดูกันไปเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็ยัง ส่องกระแสสัมพันธ์ให้กับดาวคู่ของคุณอยู่มันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างยังดูไม่ได้แย่ไปเกินกว่าสิ่งที่เป็นเนาะถ้าเราพยายามใจเย็นใช้สติกับการคิดการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไปแนวโน้มทิศทางที่ยังดีอยู่นะครับแล้วก็อย่าอ่อนไหวอย่าเซนซิทีฟเกินไปดาวเกตกับดาวมฤตยูเนี่ยโคจรกุมกันเนี่ยบางทีเรา sensitive เกินไปเราคิดเราทำอะไรเนี่ยมันมักจะทำในตามสัญชาตญาณเกินไปโดยบางทีแล้วมันเป็นการ judge คนอื่นหรือ judge ในเรื่องของความรักเกินไปนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลสอดส่องแล้วก็พยายามให้ความยุติธรรมของเราแล้วก็เขาด้วยนะครับมันจะได้มีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นยังไงคุณก็สามารถที่จะไปในทิศทางที่ดีได้ถ้าเราใช้สติกับความคิดนะครับเดี๋ยวก็จะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ